สวัสดีครับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ วันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณวรางคณาชมชื่นร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญ มีดังนี้ครับ เกิดเหตุยิงกราดที่เมืองบัลติมอร์ในวันอาทิตย์นะครับ เสียชีวิต สอง รายบาดเจ็บ ยี่สิบแปด ราย ฝรั่งเศสประท้วงรุนแรง ห้า วันติด เหตุตำรวจยิงสังหารชายวัยรุ่นมุสลิม พลายศักดิ์สุรินทร์กลับถึงไทยแล้วหลังได้รับบาดเจ็บและถูกละเลยในศรีลังกา ในส่วนเสริมข่าวนะครับ มีการเคลื่อนไหวของไทยภายใต้อิทธิพลจีนเพื่อดึงเมียนมาให้กลับเข้ามามีส่วนร่วมอีกครั้ง ทูตอเมริกันย้ำสหรัฐไม่หนุนพรรคการเมืองไทยใดๆ แต่มุ่งส่งเสริมประชาธิปไตย หวั่นยีราฟสูญพันธุ์ในเคนยาหลังถูกล่าหนักและภาวะโลกร้อน ส่งท้ายวันนี้นะครับ บรรยากาศการจัดงานฉลองสัมพันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ไทยสหรัฐที่กรุงวอชิงตัน ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ ครับข่าวแรกคุณวรังคณาเราไปเริ่มกันที่ไม่ไกลนะฮะ
ค่ะ
เมืองบัลติมอร์ซึ่งเกิดเหตุกราดยิงอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เกิดเหตุกราดยิงที่เมืองบัลติมอร์นะคะ รัฐแมริแลนด์ เมื่อช่วงเช้ามืดของวันอาทิตย์ ตามเวลาในสหรัฐนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง คน บาดเจ็บ ยี่สิบแปด คน แล้วก็คาดว่าจะเป็นเยาวชน สิบสี่ คนนะคะ อ้างอิงจากรายงานของรอยเตอร์ค่ะ ตำรวจรายงานว่าชายวัย ยี่สิบ ปี หนึ่ง คน และหญิงวัย สิบแปด ปี หนึ่ง คน เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงดังกล่าว และมีผู้บาดเจ็บจากกระสุนปืนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีก เก้า คนเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นระหว่างงานปาร์ตี้ภายในชุมชน บรุกลินเดย์ ในย่าน บรุกลินโฮมส์ ซึ่งมีประชาชนหลายร้อยคนเข้าร่วมงาน ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ นัด ก่อนที่ผู้คนจะวิ่งแตกตื่นกันไปคนละทิศละทาง รักษาการหัวหน้าตำรวจเมืองบัลติมอร์กล่าวว่าในจำนวนผู้บาดเจ็บมีเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบสี่ คน ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังยืนยันอายุของเหยื่อกระสุนเหล่านั้นตำรวจเผยด้วยค่ะว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่ามีจำนวนกี่คน พร้อมขอให้ผู้ที่ทราบเบาะแสช่วยออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ ซึ่งคุณทรงพจน์คะก็อย่างที่คุณทรงพจน์ว่านะคะ
ครับ
เมืองบัลติมอร์เนี่ยก็อยู่ห่างจากกรุงวอชิงตันไปแค่ หกสิบสี่ กิโลเมตรเอง
ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นก่อนที่จะมีวันหยุดยาว
อืม
ของสหรัฐซึ่งก็ตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันชาติของอเมริกานะคะ
ใช่ ครับ
ซึ่งก็จะมีชาวอเมริกันเนี่ยออกมาเฉลิมฉลองมีปาร์ตี้มีดูดอกไม้ไฟ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มีการเตือนว่าเอออาจจะเกิดเหตุเหตุร้ายอะไรต่างๆนะก็ให้
ค่ะ
ต้องระวังกันในช่วงที่เกิดการเฉลิมฉลองวันชาติเช่นนี้นะครับ จากเหตุรุนแรงในอเมริกานะครับไปที่ฝรั่งเศสบ้างนะครับ มีการประท้วงตอนนี้ต้องบอกว่าประท้วงติดต่อกันหลายวันแล้วนะครับ คุณวรังคณา
ค่ะ
ผู้ประท้วงชาวฝรั่งเศสปะทะกับตำรวจในคืนวันเสาร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับท่ามกลางความรุนแรงที่ติดกันเป็นคืนที่ห้าแล้ว หลังเกิดเหตุตำรวจยิงสังหารชายวัยรุ่นมุสลิมผู้หนึ่งนะครับตำรวจกรุงปารีสจับกุมผู้ก่อความไม่สงบ เจ็ดร้อยสิบเก้า คนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับหลังเกิดการรณรงค์ปราบปรามผู้ประท้วงครั้งใหญ่ในรอบหลายปีของฝรั่งเศสวิกฤตครั้งล่าสุดนี้ก็ถือเป็นความท้าทายใหม่นะครับของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองท่ามกลางความไม่พอใจของชุมชนรายได้ต่ำในฝรั่งเศสต่อปัญหาความไม่เท่าเทียมการขาดโอกาสในด้านต่างๆและการเลือกปฏิบัตินะครับ ชายวัยรุ่นมุสลิมอายุ สิบเจ็ด ปีชื่อว่านาแอลแมซุกเสียชีวิตเมื่อวันอังคารขณะถูกตำรวจสองคนเรียกให้หยุดรถนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยยิงใส่ผ่านกระจกรถยนต์ของเขาที่เมืองนองแตชานกรุงปารีสนะครับก่อให้เกิดความโกรธแค้นในหมู่ชาวมุสลิมในเมืองนี้ชาวเมืองนองแตหลายร้อยคนเข้าร่วมในพิธีศพของนาแอลที่จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะครับโดยผู้ร่วมงานจำนวนมากเป็นชายวัยรุ่นทั้งที่มีเชื้อสายอาหรับและแอฟริกัน ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณวรังคณา
ค่ะ
มีผู้ประท้วงจำนวนมากชุมนุมตามท้องถนนกลางกรุงปารีสนะครับรวมทั้งบนถนนชองเซเลเซ่มีการทำลายทรัพย์สินสาธารณะจุดไฟเผาสิ่งของต่างๆเกิดการปะทะกับตำรวจหลายร้อยคนที่ถูกส่งไปควบคุมสถานการณ์และปกป้องร้านค้าต่างๆบนถนนนี้นะครับ มีรายงานการใช้แก๊สน้ำตาและระเบิดเสียงในการสลายผู้ประท้วงด้วยผู้ประท้วงก็พากันจุดไฟเผารถยนต์นะครับพุ่งชนบ้านของนายกเทศมนตรีผู้หนึ่งชานกรุงปารีส ขณะที่มีโรงเรียนร้านค้าและสถานีตำรวจหลายแห่งถูกทำลายและจุดไฟเผาเช่นกันนะครับ คาดว่ามีผู้ประท้วงถูกจับกุมไปแล้วนะครับ สองพันแปดร้อย คนในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา รายงานบอกนะครับว่ามีตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วประเทศ คาดว่ามีผู้ประท้วงเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับประธานาธิบดีมาครองกล่าวว่าความรุนแรงครั้งนี้ถูกปลุกปั่นโดยสื่อสังคมออนไลน์และเมื่อวันเสาร์รัฐมนตรียุติธรรมฝรั่งเศสก็เตือนว่าผู้ที่ออกมาเรียกร้องความรุนแรงทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนั้นอาจถูกดำเนินคดีนะครับความรุนแรงครั้งนี้ก็เกิดขึ้นก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน
ค่ะ
ในปีหน้าดังนั้นเนี่ยผู้จัดงานโอลิมปิกก็กำลังจับตามองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างใกล้ชิดด้วยครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ไปกันต่อนะฮะที่สถานการณ์ในยูเครนบ้างนะครับคุณวรังคณาครับ
ค่ะ ค่ะ รัสเซียก็ได้ส่งโดรนโจมตีกรุงเคียฟนะคะ แล้วก็เขตใกล้เคียงในวันอาทิตย์ ขณะที่มีรายงานว่าระบบป้องกันตนเองทางอากาศของยูเครน ยิงโดรนซึ่งผลิตในอิหร่านตก แปด ลำ และทำลายขีปนาวุธอีก สาม ลูก จากการเปิดเผยของหัวหน้าฝ่ายบริหารของกองทัพยูเครนค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น ขณะที่ระบบป้องกันตนเองทางอากาศยิงโดรนและขีปนาวุธตกท่ามกลางเสียงเตือนภัยที่ดังขึ้นนานหนึ่งชั่วโมงเมื่อเวลา สองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
ครับ
มีรายงานผู้บาดเจ็บ สี่ คนนะคะ หลังจากที่ลูกปืนใหญ่ของกองทัพรัสเซียถล่มใส่เขตปกครองเคอร์ซอนในวันอาทิตย์ และทางกองทัพยูเครนรายงานว่ารัสเซียระดมโจมตีทางอากาศ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง รวมทั้งมีจรวดยิงมาจากเครื่องยิงเคลื่อนที่อีกราว แปดสิบ ลูกในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาด้านกองกองทัพยูเครนค่ะก็เปิดเผยว่าเกิดการต่อสู้อย่างหนักบริเวณภาคตะวันออกของยูเครนรวมทั้งที่เมืองบักมุต มารินกา และลีแมนในเขตปกครองดอนเนส แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่ามีความคืบหน้าในสมรภูมิมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อีกด้านหนึ่งค่ะ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ เดินทางเยือนท่าเรือในทะเลดำในวันอาทิตย์ เพื่อรับฟังรายงานจากผู้บัญชาการกองเรือยูเครน เกี่ยวกับโครงการพัฒนาโดรนและขีปนาวุธผู้นำยูเครนยังได้มอบรางวัลกล้าหาญให้กับทหารยูเครนด้วยนะคะพร้อมกล่าวขอบคุณความเสียสละของทหารเหล่านั้นค่ะ
ครับ
คุณทรงพจน์
ครับในขณะเดียวกันนะครับอดีตรองประธานาธิบดีสหรัฐไมค์เพนส์ก็ให้สัมภาษณ์กับสถานีข่าว ซี เอ็น เอ็น ในวันอาทิตย์นะครับเน้นย้ำว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนยูเครนและเข้าใจดีว่าอเมริกาคือผู้นำของโลกเสรีผู้ยืนหยัดต่อเสรีภาพและสนับสนุนผู้ที่ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของประเทศตนนะครับอย่างไรก็ตามเพนส์ยืนยันว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมกับองค์การนาโต้ก่อนที่สงครามจะจบลงแต่จะเกิดขึ้นหลังจากที่สงครามครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วและยูเครนต้องได้รับชัยชนะนะครับคำกล่าวของไมค์เพนส์มีขึ้นหลังจากที่เขาเดินทางเยือนยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งทางเซเลนสกี้ก็ได้กล่าวยกย่องการเยือนดังกล่าวต่อผู้สื่อข่าวในกรุงเคียฟแต่ก็แสดงความกังวลนะครับว่ายูเครนอาจได้รับการสนับสนุนน้อยลงจากทางฝั่งพรรครีพับลิกันก็เป็นได้นะครับ ไปต่อกันนะครับคุณวรางคณาคราวนี้ไปที่แถวบ้านเรากันบ้างก็มีการมองเรื่องของเอ่อการที่ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเมียนมานะฮะก็มีผลกระทบอย่างไรแล้วก็ไปเกี่ยวกับจีนได้อย่างไรเรื่องนี้
ค่ะ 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 เรื่องนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์ของนัก เอ่อ ของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยเองนะคะ คุณวสมนอุจรินทร์นะคะ
ครับ
ก็ที่มองว่าการจัด เอ่อ ประชุมอย่างไม่เป็นทางการนะคะ เรื่องเมียนมาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ก็เป็นการดึงเมียนมาให้เข้ามาร่วมกับกลุ่มประเทศอาเซียนอีกครั้งนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าดูจะเป็นการดำเนินการที่เป็นไปในทางเดียวกันกับจีนนะคะ ซึ่งก็เป็นพันธมิตรของกองทัพเมียนมานะคะ
ครับ
ซึ่งการจัดการประชุมที่ว่านี้นะคะ ฝั่งเมียนมาก็ได้ส่ง เอ่อ ตานสเวนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นผู้เข้าร่วมประชุมในขณะที่สิงคโปร์
ครับ
มาเลเซีย และอินโดนีเซียก็ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมแต่อย่างใด หากย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของประเทศอาเซียนได้ตกลงที่จะห้ามไม่ให้นายพลเมียนมาเข้าร่วมการประชุมอาเซียนจนกว่าผู้นำทหารเมียนมาจะแสดงให้เห็นว่ามีความคืบหน้าในการปฏิบัติตามฉันทามติห้าข้อที่กลุ่มประเทศสมาชิกให้ความเห็นชอบเพื่อยุติความรุนแรงภายในประเทศที่ปะทุขึ้นตั้งแต่มีการยึดอำนาจเมื่อกว่าสองปีที่ผ่านมา ด้านพอลแชมเบอร์สอาจารย์และที่ปรึกษาด้านวิเทศสัมพันธ์ แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรกล่าวกับ วี โอ เอ ไทยค่ะว่าจีนเป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือเมียนมามากเป็นอันดับสองรองจากรัสเซียนะคะดังนั้นรัฐบาลกรุงปักกิ่งจึงอาจจะต้องการให้รัฐบาลเมียนทหารเมียนมาเนี่ยนำความสงบเรียบร้อยกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับบริเวณชายแดนจีนเมียนมาและท่อส่งพลังงานที่เชื่อมต่อเมียนมาและจีนค่ะอาจารย์แชมเบอร์สยังกล่าวอีกนะคะว่าประเทศไทยซึ่งใกล้ชิดกับจีนทั้งในทางการทูตและทางภูมิศาสตร์
ครับ
ได้พยายามที่จะผลักดันให้เกิดความสงบเรียบร้อยเช่นกันโดยกล่าวว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะคะต้องการที่จะให้จีนมีส่วนร่วมในการเจรจาของสมาชิกอาเซียนในเรื่องที่เกี่ยวกับเมียนมา ส่วนเสกโสภานนะคะนักวิจัยประจำศูนย์
ครับ
Democracy Promotion Center ของมหาวิทยาลัยริตสึเมคังเอเชียแปซิฟิกประเทศญี่ปุ่นกล่าวว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มองว่าจีนเป็นผู้เล่นสำคัญในประเด็นที่เกี่ยวกับเมียนมาโสภานกล่าวนะคะว่ารัฐบาลไทยยังคงมีปฏิสัมพันธ์กับเมียนมาอย่างต่อเนื่องราวกับว่านี่เป็นการโค้ดในเครื่องหมายคำพูดนะคะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก็ได้ทำน้อยมากนะคะที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อ
ครับ อืม
รัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งนี่ก็เป็นความเห็นของคุณโสภานนะคะ
ครับผม
ซึ่งเมื่อ วี โอ เอ ไทยสอบถามไปยังสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตันนะคะว่า ทราบหรือไม่เรื่องการหารือดังกล่าวเนี่ยทางสถานทูตจีนในกรุงวอชิงตันก็กล่าวว่าไม่ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวนะคะแล้วก็ให้สอบถามไปยังสถานทูตจีนในเมียนมาหรือในไทยแทนแต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบเช่นกันนะคะ
ครับ
ส่วนโฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะคะคุณทรงพจน์ก็ได้กล่าวในอีเมลนะคะถึง
ครับ
วี โอ เอ ว่า เราตระหนักถึงและก็ยินดีนะคะที่ได้เห็นความพยายามของอาเซียนที่จะแก้ไขวิกฤตในพม่าแต่จากการที่รัฐบาลทหารพม่าไม่มีความคืบหน้าในเรื่องฉันทามติห้าข้อเนี่ยก็จึงอยากให้สมาชิกกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยทำให้พม่าเนี่ยออกมารับผิดชอบการกระทำของตนเองก่อนค่ะ
ครับ ครับ ก็มีในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คุณวรังคณากระทรวงการคลังสหรัฐก็เพิ่งประกาศมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจต่อกระทรวงกลาโหมของเมียนมาไปนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งธนาคารของเมียนมาที่มีรัฐบาลของเมียนมานะฮะเป็นเจ้าเจ้าของก็คือเมียนมา Foreign Trade Bank และเมียนมา Investment and Commercial Bank นะครับ อาจารย์แชมเบอร์สยังบอกนะครับว่าสหรัฐเนี่ยอาจใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจลงโทษรัฐบาลทหารเมียนมา และก็ทำงานร่วมกับประเทศอาเซียนที่เป็นปฏิบัติกับเมียนมา เช่นอินโดนีเซียได้นะครับ เพื่อช่วยชะลอความร่วมมือระหว่างไทยและผู้นำทหารเมียนมาที่มีอยู่ในปัจจุบัน เขายังบอกด้วยนะครับว่าสหรัฐรับรู้ว่าตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ไทยได้ใช้นโยบายที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงในการคานอำนาจหรือสร้างสมดุลระหว่างกรุงปักกิ่งและกรุงวอชิงตันนะครับอย่างไรก็ตามหลังจากที่ไทย ใช้นโยบายที่เอ็นเอียงเข้าหาจีนมาในช่วง เก้า ปีนะครับภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
ค่ะ
ชัยชนะในการเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับก็อาจจะทำให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะหัวหน้าพรรคก้าวไกลตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะฮะอาจจะปรับเปลี่ยนทิศทางนโยบายการต่างประเทศของไทยรวมถึงจุดยืนเรื่องเมียนมาอย่างที่เขาเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะโดยในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ
อืม ค่ะ
วี โอ เอ ไทยเมื่อเดือนเมษายนพิธาเคยบอกไว้ว่าเมียนมาที่มั่นคงนั้นเป็นประโยชน์ต่อทั้งภูมิภาคแต่หากว่าเมียนมาจามประเทศไทยก็จะติดหวัดไปด้วยนะฮะ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็มองว่านักการเมืองไทยต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับจีนหากพิจารณาถึงอิทธิพลทางเศรษฐกิจของจีนนะครับและอิทธิพลของจีนที่มีมากขึ้นในนโยบายการต่างประเทศของไทยอีกด้วยนะครับนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์นะฮะหลายมุมด้วยกันในเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะฮะไทยกับเมียนมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนด้วยนะฮะนี่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
ครับก็คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับเรามีรายงานสัมภาษณ์ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ โดย คุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลนะครับสัมภาษณ์โรเบิร์ตโกเด็กนะฮะแล้วก็ได้ยืนยันนโยบายซึ่ง ทูตสหรัฐเนี่ยนะฮะก็ได้ยืนยันนโยบายที่มุ่งส่งเสริมความสัมพันธ์กับประเทศไทยโดยดำเนิน โดยเป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินมานานกว่า ร้อยปีนะฮะรวมทั้งปฏิเสธคำกล่าวอ้างว่ากรุงวอชิงตันต้องการแทรกแซงการเมืองไทยไปฟังรายงานชิ้นนี้นะครับจากคุณนพรัตน์กันครับ
ค่ะ
ในการสัมภาษณ์
Really uh, focuses on our cultural
พิเศษที่กรุงวอชิงตันเมื่อเร็วๆนี้
Of course, both Thailand and the United States have histories of
โรเบิร์ต เอฟโกเดก เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบอกกับ
So things,
วี โอ เอไทยว่าสหรัฐจับตา
obviously,
ดูสถานการณ์ทาง
the efforts to assist the refugees, providing a wide range of help event here
การเมืองของไทย โดยเฉพาะการเลือก ตั้งที่ผ่านมาอย่าง ใกล้ชิด
on the mall to celebrate
และรู้สึกยินดี ที่เห็นผู้มีสิทธิ์ชาวไทยหลายล้านคน
uh, this hundred
ออกมาออกเสียงเพื่อผลักดันอนาคตของประเทศครับ
anniversary. And I know they're gonna bring Thai food, Thai culture,
ขณะเดียวกันทูตโกเดก ยืนยันว่าสหรัฐ
a lot of really wonderful things uh, here to the mall on July second.
ไม่ได้มีเป้าประสงค์ที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทิศทางของการเมืองไทยแต่อย่างใด
And I want to be clear that there, uh, despite the pernicious conspiracy uh, stories that are out there, the United States Did not and does not have any um, preferred political party or any
ทูตโกเด็กกล่าวว่า ผมขอพูดให้ชัดเจน
politician.
นะครับว่าไม่ว่าจะมีการปล่อยทฤษฎีสมคบคิดที่สร้างความเสียหายต่างๆออก
We backed no one. What we did was support the democratic process.
มามากมาย
We look forward to seeing
สหรัฐ ไม่เคยและไม่ได้มีพรรคการเมืองหรือ
the next Thai government really reflect the will of the Thai people and only the Thai people.
นักการเมืองไทย ที่ชื่นชอบ ชื่นชม เราไม่ได้หนุนใครเลย สิ่งที่เราทำนั้นก็คือการสนับสนุนกระบวนการทางประชาธิปไตย เราเฝ้ารอที่จะเห็นรัฐบาลชุดใหม่ที่สะท้อนปณิธานของประชาชนชาวไทย เฉพาะของชาวไทยเท่านั้น ซึ่งเป็นประเด็นที่มี
We backed no one.
ความ สำคัญอย่างมาก
What we did was support the democratic process. We look forward to seeing um, the next Thai government really reflect the will of the Thai people and only.
ทูตสหรัฐยังกล่าวด้วยว่ารัฐบาลกรุงวอชิงตันรอที่จะร่วมทำงานกับรัฐบาลชุดใหม่ของไทย เพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์อันพิเศษและดำเนินมายาวนานด้วย และเพราะในปีนี้เป็นปีครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตของสองประเทศ ทุกฝ่ายก็ได้ดำเนินกิจกรรมมากมายเพื่อฉลองโอกาสดังกล่าวด้วย
Well, we're doing so many different things to celebrate the hundred ninetieth anniversary, and it's truly a remarkable moment. I mean, hundred ninety years, um, two countries
ทูตสหรัฐประจำประเทศไทยกล่าวเสริมว่าการที่ประเทศที่อยู่คนละฟากโลกสามารถมีปฏิสัมพันธ์และสร้างสาย
halfway around the world from one another. Um, but we have developed this, these extraordinarily strong government-to-government ties, business-to-business,
สัมพันธ์ที่แนบแน่นมาเป็น ร้อยๆปีเป็นเรื่องที่พิเศษมาก
university to university, and people to people.
เพราะไม่ได้เป็นเรื่องของความ สัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลต่อ รัฐบาลเท่านั้น
So um,
แ ต่ยังรวมความไปถึงภาคธุรกิจ
during the course of the year, each month,
ภาคสถาบันการศึกษาและประชาชนด้วยครับ
During the course of the year, each month, we've been celebrating different aspects of the relationship: commercial, health,
ทูตโกเด็ก กล่าวว่า
our work together to combat climate change.
ตลอดปีนี้ ในแต่ละเดือน
We're doing so many different
เราได้จัดงานเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ในด้านต่างๆมาโดยตลอด
things together. Of course, both Thailand and the United States have histories in weaving.
ซึ่งรวมไปถึง ด้านพาณิชย์ นโยบายที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ของสภาพ
So uh, we're working with a Thai American artist.
ภูมิอากาศ และเรื่องอื่นๆมากมาย เมื่อถามถึงความกังวลของสหรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมา และการที่รัฐบาลรักษาการของไทยจัดการประชุมอย่างไม่เป็นทางการกับตัวแทนของกลุ่มประเทศที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความขัดแย้งในประเทศสมาชิกอาเซียนแห่งนี้ ทูตโกเด็กบอกกับ วี โอ เอ ไทยว่า ตนได้รับทราบ
Which just took place.
เกี่ยวกับการประชุมที่เกิดขึ้นเช่น
And
กัน
the United States very much supports um, the ASEAN five-point consensus and the ASEAN-related efforts
ทูตสหรัฐกล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อฉันทามติ
um, to press the uh, military regime in Burma to restore democracy and to stop the atrocities against the people of Burma.
ห้าข้อของ อาเซียน และความพยายาม ต่างๆของอาเซียนเพื่อกดดันรัฐบาล ทหารของพม่าให้ฟื้นฟูประชาธิปไตย
Um,
และหยุดการกระทำ
we uh, look forward to seeing ASEAN really continue to, to press its efforts
อันป่าเถื่อนโหดร้ายต่อ ประชาชนชาวพม่า และว่า เราเฝ้า รอคอยที่จะเห็นอาเซียนเดินหน้าความ
in this regard,
พยายามต่างๆในเรื่อง
um, in regard of supporting the, the five-point consensus,
นี้ ขณะที่สหรัฐจะคอยสนับสนุนการผลักดัน
and uh, the United States will continue to back that, that effort very strongly.
ฉันทามติ ห้า ข้ออย่างสุดกำลังต่อไป ในส่วนของประเด็นบทบาทของจีนในภูมิภาคเอเชียและความสัมพันธ์ที่มีต่อไทยนั้น ทูตโกเด็กกล่าวว่าสหรัฐเองเข้าใจถึงความแน่นแฟ้นที่จีนมีต่อประเทศต่างๆและกรุงวอชิงตันเองก็พยายามรักษาระดับความสัมพันธ์ของตนกับกรุงปักกิ่งไว้ให้ดีดังที่ได้เห็นจากการเยือนจีนเมื่อเร็วๆนี้โดยแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศที่ได้เข้าพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับ
Um, with respect to China, um, obviously we're well aware of the long and historic uh, relationship between China and Thailand. We are never gonna ask Thailand to choose between uh, the United States. Uh, we're never gonna ask Thailand to choose between um, our two countries, between China and the United States.
ผู้แทน การทูตสหรัฐประจำประเทศไทยยังยืนยันด้วยว่าในประเด็นเกี่ยว
And um,
กับจีนนั้น
you've seen the visit by uh, the Secretary of State to China
เราตระหนักดีถึงความ สัมพันธ์อันยาวนานทางประวัติศาสตร์
and all of the results from that.
ระหว่างจีนและไทยเราจะไม่มีวันขอให้ไทยต้องเลือกระหว่างสหรัฐหรือจีนเป็นอันขาด นอกจากนั้นทูตโกเด็กย้ำถึงความสำคัญในการยกระดับพัฒนาความใกล้ชิดระหว่างสหรัฐและไทยในมิติอื่นๆเช่นการศึกษาและสาธารณสุขหลังมีพัฒนาการเชิงบวกมากมายเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ทั้งการเยือนไทยของรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกและของรัฐมนตรีกลาโหมรวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐขณะที่มูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศในช่วงสองปีเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการขยายตัวด้านการลงทุนระหว่างกันก็มีความชัดเจนอย่างเช่นกรณีที่บริษัท Amazon Web Services ประกาศแผนลงทุนมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ในประเทศไทยเป็นต้น ท้ายสุดทูตสหรัฐกล่าวว่านอกเหนือจากการเชื่อมความสัมพันธ์ในด้านต่างๆที่ว่าแล้วโดยส่วนตัว
The people ties, and as part of that,
จะ พยายาม ผูกไมตรีและเข้าถึงชุมชน ชาวไทยทั่วประเทศ
what more can be done in this space.
ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนักการทูตระดับสูงตัวแทนรัฐบาลวอชิงตันเพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มีคุณค่าและน่าทึ่งของไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล วี โอ เอ ไทย กรุงวอชิงตัน
ครับสัมภาษณ์ทูตโกเด็กนะครับจากคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล คุณฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ ติดตามเราได้ทั้งทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ทาง Facebook Twitter YouTube และ Instagram ครับครับพูดถึงสื่อสังคมออนไลน์นะฮะมหาเศรษฐีอีลอน
ค่ะ
มัสก์เจ้าของ Twitter ก็ประกาศเมื่อวันเสาร์นะครับ บอกว่าจะจำกัดจำนวนโพสต์ที่ผู้ใช้ Twitter สามารถอ่านได้ไม่เกิน หกร้อย ทวีตต่อวันเท่านั้นนะฮะ
อืม
ขณะที่ผู้ใช้ที่มีบัญชีแบบจ่ายค่าสมาชิกรายเดือน สามารถอ่านได้วันละ หกพัน ทวีตนะครับ เพิ่ม สิบ เท่า มัสก์ให้เหตุผลของการจำกัดจำนวนทวีตที่อ่านได้ว่าเพื่อแก้ปัญหาการดึงข้อมูลจาก Twitter ไปใช้อย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะบรรดาบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะครับ จนทำให้เกิดปัญหาทางเทคนิคบนแพลตฟอร์ม Twitter โดยในการสร้างเทคโนโลยี เอ ไอ ที่สามารถโต้ตอบได้เหมือนมนุษย์เนี่ย บริษัท เอ ไอ ใช้วิธีป้อนข้อมูลตัวอย่างการสนทนาจริงๆที่ดึงมาจากสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Twitter และ Facebook เข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ว่ามาตรการล่าสุดของ Twitter ก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้จำนวนมากจนเทรนด์ลาก่อน Twitter หรือว่า Goodbye Twitter กลายเป็นหัวข้อยอดนิยมในสหรัฐในสุดสัปดาห์นี้คุณ
ค่ะ
วรางคณาครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคุณวรางคณา ไปเกี่ยวกับเรื่องช้างที่เมืองไทยใช่
ช้างไทยใช่ค่ะ ซึ่งผู้ชมผู้ฟังของ วี โอ เอ ไทยหลายคนก็อาจจะได้เห็นภาพแล้วนะคะ ของการกลับสู่บ้านเกิดนะคะ ของพลายศักดิ์สุรินทร์ ช้างไทยที่รัฐบาลไทยส่งมอบให้กับรัฐบาลศรีลังกาเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนนะคะ ก็ได้เดินทางกลับถึงไทยโดยสวัสดิภาพแล้ว ในวันอาทิตย์ตามการรายงานของสำนักข่าว เอ เอฟ พี ค่ะ รัฐบาลไทยได้เรียกร้องให้มีการส่งพลายศักดิ์สุรินทร์ หรือที่ชาวศรีลังกาเรียกว่ามูทุราชานะคะ คืนจากศรีลังกาเมื่อปีที่แล้วหลังจากที่มีข้อกล่าวหานะคะว่าช้างไทยถูกทรมาน
ครับ
และไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมในขณะที่อาศัยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในศรีลังกานะคะ พลายศักดิ์สุรินทร์ในวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงไทยในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะคะ โดยถูกนำใส่กรงเหล็กอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะคะ ที่ออกมาแบบเป็นพิเศษเลย
อืม
เอ่อขึ้นบนเครื่องบิน อิลยูชิน ไอ แอล เจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งพาณิชย์ที่ออกแบบมาเพื่อขนส่งเครื่องจักรขนาดใหญ่โดยเฉพาะ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด สอง ตัวนะคะ เพื่อติดตามอาการของช้างตลอดเวลา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการทรัพยากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวราวุฒิศิลปอาชา กล่าวนะคะว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางถึงเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพ และยังกล่าวว่าช้างไทยเดินทางโดยไม่มีปัญหาใดๆนะคะ
ครับ
ด้านสำนักข่าว เอ เอฟ พี ก็รายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ค่ะว่าการเคลื่อนย้ายครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด จุดล้านบาทนะคะ ด้านนายวราวุฒินะคะก็ได้กล่าวว่าไทยได้ยุติการส่งช้างไปยังต่างประเทศแล้วนะคะ แล้วก็ได้ให้หน่วยงานทางการทูตของไทยตรวจสอบถึงสภาพความเป็นอยู่ของช้างไทยที่ก่อนหน้านี้ถูกส่งไปยังประเทศต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทาง หัวหน้าสัตวแพทย์ของสวนสัตว์แห่งหนึ่งในศรีลังกานะคะ คุณทรงพจน์
ครับ
ชื่อมาดูชาเพเรราเนี่ยเขาเขาก็ได้กล่าวกับ เอ เอฟ พี ด้วยนะคะว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยมีอาการเจ็บปวดนะคะ ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็ ตอนที่ไปเจอแล้วไปช่วยออกมาเนี่ยเนื้อตัวเต็มไปด้วยฝีด้วยหนองนะคะ แล้วก็เอามาย้ายเอาย้ายมาอยู่สวนสัตว์ของศรีลังกาเนี่ยชั่วคราว
อืม
ด้านองค์การพิทักษ์สิทธิสัตว์ในศรีลังกานะคะ ก็ได้กล่าวว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยถูกบังคับให้ทำงานลากขนไม้ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจนเป็นแผลด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าอาจจะเกิดจากฝีมือของควานช้างเอง
ครับ
แล้วก็พอเป็นแผลแล้วแต่ก็ไม่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
จากเรื่องของช้างไทยนะฮะไปที่ยีราฟเคนยาซึ่งว่าตอนกันว่าตอนนี้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งนะครับคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายงานเรื่องนี้มาเสนอครับ
รักษ์สัตว์ป่าซาบูลีในเขตปกครองวาเจียประเทศเคนยา มีฝูงยีราฟลายร่างแหหรือที่รู้จักกันในชื่อยีราฟโซมาลีรวมตัวกันอยู่นะคะ นักอนุรักษ์กล่าวว่ายีราฟโซมาลีที่เป็นสัตว์หายากซึ่งส่วนใหญ่จะพบอยู่ทางตอนเหนือของเคนยากำลังมีแนวโน้มจะสูญพันธุ์ และว่าควรให้การสนับสนุนความพยายามในการอนุรักษ์ที่นำโดยชุมชน เพื่อให้แน่ใจว่ายีราฟสายพันธุ์ที่ถูกคุกคามนี้จะอยู่รอดต่อไป ค่ะ
It is going under very, very uh, loud extinction because there is
ชาเมก โมฮัมเหม็ด ผู้ร่วมก่อตั้งสมาคม
you know, giraffe at this moment is facing
North Eastern Conservancies กล่าวว่า
um, many threats.
ยีราฟกำลัง เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เพราะตอนนี้
The biggest being poaching, commercialized poaching
พวกมันต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย
in Wajir County and beyond.
โดยเฉพาะการล่าเพื่อการค้า ในเขตวาเจียและที่อื่นๆ
Um, it's also facing the effects of climate change, severe drought.
อีกทั้ง ยังต้องเผชิญกับ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และภัยแล้งที่รุนแรงอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ยีราฟในเคนยามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ในที่ดินของชุมชนมากกว่าในอุทยานแห่งชาติหรือเขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่านะคะ รายงานการสำรวจสำมะโนประชากรสัตว์ป่าแห่งชาติปี สองพัน ยี่สิบเอ็ดระบุว่ามียีราฟ
I believe the government
โซมาเลียเกือบ
and other partners should support community-led initiatives to conserve
สอง หมื่นตัวในเคนยา แต่นัก อนุรักษ์เตือนว่าจำนวนดังกล่าวกำลังลดลงค่ะ
wildlife.
ในการปกป้องยีราฟนั้นเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการสัตว์ป่าเคนยาได้เพิ่มการลาดตระเวน เพื่อต่อต้านการรุกล้ำในป่าและตามจุดให้น้ำในพื้นที่ชนบทค่ะ
Mostly giraffe are affected by uh, subsistence and commercial poaching within Wajir,
ชารีฟ อาเมดรองหัวหน้าสำนักงานปกป้องสัตว์ป่าเคนยากล่าว
which has really affected.
ว่า
But the, as a service, we are doing all corner sweeps
ยีราฟส่วนใหญ่ ได้รับผลกระทบจากการล่า เชิงพาณิชย์ในเขตปกครองวาเจีย
and we will contain uh, the menace.
ซึ่งเราจำเป็นต้องยับยั้งการคุกคามเหล่านี้ ในปีนี้เคนยามีการเฉลิมฉลองวันยีราฟโลกประจำปีที่เมืองฮาบาสเวน บรรดานักอนุรักษ์และเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลมารวมตัวกันที่เมืองนี้ เพื่อให้ความรู้แก่สาธารณชนเกี่ยวกับความสำคัญของการปกป้องสัตว์ป่านะคะ
We are creating awareness and sensitizing the community around Wajir
ชาริฟ อาเมดกล่าวว่าเรากำลังสร้างความตระหนักรู้
on the relations and coexistence with the
และทำให้ชุมชนรอบๆ
giraffes and other, any other wild animal that might be around
เขตวาเจีย รับรู้ถึงความสัมพันธ์ และประโยชน์ของการอยู่ร่วมกับยีราฟและสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ
and how they can benefit.
It's our culture, it's our heritage, and we wish to protect it.
ทางด้านคาลิฟ อับดีเฮอร์เบต สมาชิกคณะกรรมการบริหารสำหรับการท่องเที่ยวและสัตว์ป่าของเขตวาเจียกล่าวว่า ยีราฟมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และว่าพวกมันเป็นทั้งวัฒนธรรมและเป็นมรดกนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องปกป้องพวกมันเอาไว้ค่ะ ข้อมูลของมูลนิธิอนุรักษ์ยีราฟระบุว่าจำนวนยีราฟลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเหลือยีราฟอยู่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวในโลก นักอนุรักษ์อย่างเช่นชาเมกยังคงหวังว่าชุมชนในเขตชนบทของเคนยาจะรับฟังเสียงเรียกร้องและช่วยกันปกป้องยีราฟและสัตว์ป่าชนิดอื่นๆในพื้นที่ของพวกเขาค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ครับก่อนจากกันวันนี้คุณวรังคนางก็ไปงานมานะฮะวันนี้มีงานจัดงานความสัมพันธ์หนึ่งร้อยเก้าสิบปีไทยสหรัฐแถวๆนี้นี่เองนะครับใกล้กรุงวอชิงตันแล้วก็มีมาคนไทยเอาอาหารมาออกร้านมีนวดไทย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีดาดาราที่มาแสดง
ใช่ที่สำคัญไฮไลท์หนึ่งที่เรียกคนดูได้เยอะมากเลยนะคะ
อืม
ก็คือการสาธิตมวยไทยนะคะของคุณบัวขาว
คุณบัวขาว
แล้วก็ยังมีบนเวทีก็ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตของอย่างเช่นของน้องแอลลี่นะคะ แล้วก็ของวงโฟมิกซ์ด้วยค่ะ
อืม ครับผมนะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็นั่นก็เป็นรายงานของเราในวันนี้นะครับผมทรงพจน์สุภาผลและคุณวรางคณาชมชื่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พจน์คุณวรังคณาคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่คุณบัวขาวนี่เดินสายเลยนะคะไม่
ใช่
ใช่
แน่ใจก่อนหน้านี้ไปงานสงกรานต์ที่รัฐหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะมินนิโซตาค่ะ
มินนิโซตาครับ
อ๋อ นี่จะไปซ้อมหรือไปโชว์ที่ไหนต่อไหมเนี่ย ไปคราวนี้นี่คุ้มเลยนะคะ หมายถึงให้คนไทยได้เห็นหน้า แล้วก็เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ที่มวยเป็นมวยไทยที่คนยังสนใจและกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ได้รับความนิยมจริงๆเพราะว่ามีชาวต่างชาติที่ไปรอดูคุณบัวขาวเนี่ยฮะเยอะเยอะมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เดินเข้าไปนี่คือแหวกเข้าไปถึงถึงตัวคุณบัวขาวนี่ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> คนดูเยอะมาก
อ๋อ เขาสนใจในแง่ของศิลปะป้องกันตัวหรือเป็นเพราะเป็นกีฬาที่อยากจะชกเป็นบ้างหรือเป็นเพราะอะไรคะ
น่าจะเกิดจากทั้งความสนใจในมวยไทยด้วยนะคะในสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นแฟนคลับของคุณบัวขาวจริงๆอ่ะก็มาเยอะ แล้วก็คือทุกคนก็รู้จักชื่อค่ะ ก็คือพูดชื่อบัวขาวบัวขาวกัน เท่าเท่าที่เราได้ยินในในการฝังตัวกับกลุ่มที่มานะคะ